รักจะเป็นไปอย่างไร จะพาท่านผู้ชม ย้อนกลับมาทางด้าน ราชบุตรปิณฑาเลย์ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ ติดตามรับชมบทบาท จากพระเอกศรรามและดาวตลกน้องเต๋ากันต่อครับพี่น้อง
ไอ้พวกเมื่อกี้ก็ไม่ช่วยกูเลย ยืนกันเต็มหลังม่านหมด ไม่ช่วยกูกันเลย
ดูสิ
อันนี้เดี๋ยวก่อน
ที่นี่อากาศดีเหลือเกิน
เป็นไงบ้างพระเจ้าค่ะ
เมียวดีดูสิข้าไม่สวยเลยเนี่ย
โอ้ย
ดูผมให้ข้าหน่อย
ไม่มีวันไหนที่นางพญาไม่สวยหรอกเพคะ
ดูสิ
สวยมากๆเลยเพค
ขอดูให้ดี
สวยที่สุดอยู่แล้วเพคะ
ะ
พระเจ้าค่ะเป็นไงบ้างนางพญา
ข้าชอบตรงนี้จังเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยแม่นางข้าหลวง
เอาเดี๋ยว เพคะ
ไปดูความเรียบร้อยข้างในให้เราหน่อย
ใช่
เอานะเพคะ เรียบร้อยหรือเปล่าแต่ยังไงก็สวยเพคะ
องค์หญิงเล่นน้ำตกไหมเล่นน้ำตก
โอ้ย
จะเล่นตอนนี้เหรอ
ลมแรงจริงเลยนะเพคะ
อากาศกำลังดีเลยนะ
นี่ตรงเนี้ยมันเลอะเทอะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
นางพญาร้อนหรือเปล่าเพคะ
เดี๋ยวเป็นอะไรมีอะไร
มีอะไรกัน
องค์หญิง
เป็นไงบ้าง ตายหรือยังดูดิ
องค์หญิง
ตายอยู่ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า
มีผู้ชายสลบอยู่ตรงนี้พระเจ้าค่ะ
เอ๊ะ
เลือดอาบตัวหมดเลย
เขาเป็นใครกันไหนดูสิแต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เขาเป็นใครมาจากไหน ไหนข้าขอดูหน้าหน่อย
ใครอะ
นี่พระเจ้าค่ะ
ฮะ ตายละระวังนะเพคะเป็นใครก็ไม่รู้
องค์หญิง
เป็นไงบ้าง
โหดูสิ
มองเห็นพ่อหนุ่ม หน้าคม
ใจดีๆนะ
ใครก็ไม่รู้
มานอนจม กอง เลือดเขา มาจากไหน ถูกใครเชือด มาจนเลือด รินไหล
เป็นไงเนี่ย
เป็นไงบ้าง
ท่านนางพญาอย่าเข้าไปเลยเพคะ
เออ
ยังไม่ตายพระเจ้าค่ะ
รู้ได้ยังไงว่ายังไม่ตาย
ยังหายใจอยู่ ดูให้ดี
ฉัน มองเห็นหนุ่มรูปงาม ก็เริ่ม มีความรู้สึก
มนทยา
เห็น
ตายหรือยัง
เขา
ยังเลย
หล่อ
ชีพจรเต้นอยู่
มีส่วนลึก ในใจก็นึกหวั่นไหว ทั้งเมียวดี มนทยา
เพคะ
ยังชีวิตอยู่
จงช่วย พา คนป่วย
เจ้าค่ะ
เรา
พาไปเลย
นี้ จงมา
เร็วดี
ร่วมด้วย
พยา
เห็นทางจะช่วยเขาได้
จะดีเหรอเพคะ
มนทยา เมียวดี
เจ้าค่ะ
พ่อหนุ่มสองคนนี้ ไปรักษาตัวในเมืองหลวงนะมนทยา
ต้องกลับไปรักษาแล้วพระเจ้าค่ะ
จะดีเหรอเพคะ
ใช่ไหมคะ
เจ้าเขา เจ้าป่า ท่านอาจจะมา บันดาล จะทำให้ สุขมามาน ได้พบเหตุการณ์ใหม่ๆเราก็ เป็นสาว สวยประเสริฐ
ระวังไว้ด้วยนะ
ไปเลยเนี่ย
สิริ เลิศ งามรู้ ไม่เคยมีชายหมายเป็นคู่ แล้วเราจะอยู่ แบบไหน ไม่อยากเป็นสาวขึ้นคาน ที่จะ อยู่ นานเกินไป เป็นคำสั่งของเราสุมาบาน
รับเรียนเชิญพระเจ้าค่ะ
ฟังเอาไว้นะ
เพคะ
มนทยาเมียวดี
เพคะ
ผู้ชายคนนี้เขาจะตายไม่ได้
รับเด็กเก้าเทวดี
ดูแลด้วย
ไป
ได้ยินกันแล้วใช่ไหมพ่อยกแล้ว
ไป
ไปตาม
โอ๊ยตาย เฮ้ย พนม
ต้องช่วยนะ
ไปเร็ว
ได้หรือเปล่าเนี่ย
ที่จะไม่ช่วยเราหรือไง
ไปไปไป
ไป
ไปเร็วมาเร็ว
เธอ
ทำไม